ดาวศุกร์นะคะมีการย้ายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะมีมาตรฐานราชาโชคนะสำหรับชาวธนูแล้วนะคะจะมีราชาโชคเกี่ยวเนื่องจากเรื่องอะไรบ้างนะคะไปอัปเดตกันได้ในคลิปท่านใดที่ลัคนาราศีธนูฟังได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้ถ้าคุณสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์นะคะเรื่องการอัปเดตดวงชะตารายเดือนอย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลของชาวธนูนะลาภะและอรินะคะก็คือดาวศุกร์ของชาวธนูมีการโคจรในแบบรายเดือนนะซึ่งในรอบนี้นะคะสามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนดาวศุกร์จะมาเป็นราชาโชคในภพเรือนมรณะนะคะส่งผลชาวธนูนะมีโชคลาภใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรณะนั่นเองนะคะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางได้นะบางคนเดินทางต่างประเทศเดินทางไกลนะคะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้นอกจากนี้นะคะคนที่อยู่ในแวดวงสุขภาพความป่วยความเจ็บความตายก็อาจจะมีโชคลาภมาจากเรื่องเหล่านี้นะคะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะหรือว่าคุณได้โชคจากเรื่องของเก่าของที่คุณถือครองมานานแล้วนะมีการเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะในภพมรณะนะเมื่อเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะคะอาจมีเหตุให้เรื่องของศัตรูคู่แข่งคุณนะมีจังหวะการพักรบไปนะเรียกว่าอริถูกทำให้ หมดสิ้นไปนะคะในช่วงเวลานี้นอกจากนี้นะคะอาจจะแก้ไขปัญหาวุ่นวายยุ่งยากบางอย่างได้นะเนื่องจากอริก็คืออาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากในชีวิตนะคะหรือว่าการปิดจบหรือว่าจบลงของหนี้สินอะไรบางอย่างนะคะบางท่านมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องนะจากเรื่องของของมือสองนะคะเรื่องการรีโนเวทการนำของเก่าออกมาทำใหม่นะหรือว่าสต็อกสินค้าเก่าเดิมนะคะกลับกลายเป็นสิ่งที่เอาออกมาขายได้ดีในช่วงนี้การนำความสามารถเก่าเดิมนะหรือกลับไปสู่แวดวงเก่าๆเดิมๆก็อาจจะเป็นโชคลาภของชาวธนูได้นะคะอย่างไรก็ดีในช่วงเวลานี้นะคะดาวพุธนะคะจะเดินเข้าสู่ภพอรินะแล้วก็ดาวศุกร์มาเป็นราชาโชคในภพมรณะนะคะชาวธนูต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะเรื่องของการทำนิติกรรมธุรกิจธุรกรรมทางสัญญานะก็อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงเพราะว่าดาวพุธในภพอรินะง่ายต่อเรื่องของความผิดพลาดนะคะเรื่องของความสับสนทางข้อมูลข่าวสารก็อาจจะเกิดขึ้นได้นอกจากนี้นะคะการตกลงเจรจาหรือการนัดหมายอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเลทเลื่อนได้หรือมีการยื่นเรื่องเอกสารอาจจะต้องติดตามมากหน่อยนะถึงจะได้มาเป็นโชคลาภของชาวธนูนะคะสำหรับดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะเป็นดาวพฤหัสณช่วงเวลานี้นะคะก็เป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนปุตตะด้วยเหมือนกันนะเรียกว่า อาจังหวะที่ดาวศุกร์นะคะส่งกำลังถึงดาวพฤหัสได้นะชาวธนูอาจจะมีเรื่องของการเกิดโปรเจกต์ไอเดียขึ้นมานะคะเรื่องการอยากทำอะไรใหม่ๆการต่อยอดทางธุรกิจการอยากจะลงทุนนะคะหรือว่ามีเรื่องของโชคลาภบ่อยขึ้นนะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของทางไกลต่างประเทศนะคะเกิดโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารเก่าเดิมนะหรือว่าคนที่คุณเคยอุปการะเลี้ยงดูในอดีตนะคะย้อนกลับมาเกี่ยวข้องหรือให้ผลประโยชน์นอกจากนี้นะคะเรื่องของโปรเจกต์โครงการที่คิดไว้นานแล้วบางคนก็เอาย้อนกลับมาทำในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นนะคะเรื่องของการซ่อมแซมรถรายานพาหนะหรือเปลี่ยนก็ได้นะโชคลาภจะขายของเก่าออกไปนะคะเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะเป็นข้าวของสินทรัพย์หรือของสะสมต่างๆนะคะอย่างไรก็ดีในช่วงเวลานี้นะคะดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูในภพอรินะและดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะการงานก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะเรียกว่าลาภผลของชาวธนูช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มาในครั้งแรกครั้งเดียวอาจจะต้องมีการติดตามทวงถามนะหรือว่าลาภผลที่เข้ามาอาจจะต้องผ่านการแก้ไขปัญหาก่อนนะคะชาวธนูนะคะเรามาระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารเสียหายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะเรื่องของอุปกรณ์ส่งสัญญาณนะหรือเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆมีปัญหานะแต่อย่างไรก็ดีมีเกณฑ์ที่จะได้ข้าวของใหม่นะมาทดแทนนะคะของดีกว่าเดิมนะหรือได้ของดีในราคาถูกนะคะบางท่านได้อุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในเรื่องของการงานการแก้ปัญหานะคะดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะจะมีความเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนปุตตะนะเรียกว่าจะเล็งกับภพลาภผลนะคะก็ส่งผลให้ชาวธนูก็มักจะมีโชคลาภเข้ามาสู่ตนเองนะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องโชคลาภกับครอบครัวนะบางคนมีสินทรัพย์เพิ่มในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคนะคะโดยดาวพฤหัสจะอยู่ไปจนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูจะมีดาวประจำตัวที่มีกำลังค่อนข้างดีดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูที่อยู่ในภพอรินะคะส่งผลเรื่องศัตรูคู่แข่งเรื่องของผู้ไม่หวังดีนะก็มีปะปนมาด้วยนะแต่อย่างไรก็ดีจังหวะนี้ดาวประจำตัวกำลังค่อนข้างดีก็เลยทำอะไรมากไม่ได้สำหรับดาวลาภผลของชาวธนูนะคะเป็นดาวศุกร์นะนอกจากนี้ยังเป็นดาวอริด้วยนะเรียกว่า เป็นทั้งสองความหมายในดาวเดียวกันนะคะชาวธนูจึงมีคนที่รักชอบนะเรียกว่ามีคนชื่นชมนะในขณะเดียวกันมักมาคู่กับคนที่ไม่หวังดีนะในจังหวะที่เราได้ดีหรือประสบความสำเร็จนะก็จึงมีทั้งคนที่สนับสนุนและมีคนที่ขัดขวางก็มีด้วยเหมือนกันนะคะเป็นข้อมูลให้ไว้สำหรับชาวธนูนะคะแล้วก็ขอให้จังหวะที่ดาวศุกร์เป็นราชาโชคก็ได้หยิบจับรับโชคนะคะจะได้มากได้น้อยนะเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่หรือว่ามีโชคผ่านมามากน้อยอย่างไรนะคะพื้นดวงชะตาก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะสำหรับดวงดาวต่างๆของชาวธนูนะคะจะมีทิศทางในเรื่องของการเดินหน้าการถอยหลังการหยุดนิ่งอย่างไรนะคะสามารถติดตามอัปเดตรับฟังกันได้ในคลิปหน้านะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวธนูสวัสดีค่ะ